สวัสดีครับตัวแทนจำหน่ายทุกท่าน วันนี้เป็น Day ที่ สิบหก แล้วนะครับ ผมจะมาสอนเทคนิคการสร้างเพจ ให้พวกเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนแรกเลยให้เราเตรียมข้อมูลดิบก่อนนะครับ การที่เราจะสร้างเพจเนี่ย เราจะต้องมีตัวของรูปที่เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ที่เป็นรูปตัวของหน้าปกนะครับ ผมจะตั้งเพจก็คือตัวของตัวนี้นะครับ Happiness Mall แล้วก็ตัวของ Mentor Online ตัวนี้เป็นปกนะครับ แล้วตัวนี้เป็นโปรไฟล์ แล้วก็ผมเตรียมข้อมูลที่จะสำหรับโพสต์ในโพสต์แรกนะครับ มีแคปชั่นไว้แล้ว แล้วก็มีตัวรูปที่ว่าเป็นสินค้าไว้แล้ว เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เราการทำงานทำงานง่าย ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวของตัว F นะฮะ ตัว Facebook ตัวนี้ครับ เข้าไปเสร็จนะครับ ให้เรากดปุ่มสามขีดครับผม ปุ่มสามขีดตรงนี้ครับผม แล้วมาดูตัวของคำว่าเพจนะฮะ เราสามารถสร้างเพจได้หลายอันนะฮะ Facebook ของเราหนึ่งอัน เข้าไปที่เพจเลยครับ ข้างบนเนี่ยนะครับ จะมีคำว่าสร้างสำรวจคำเชิญนะครับ ให้เราไปที่คำว่าสร้างครับผม เครื่องหมายบวก แล้วก็มาดูนะครับคำว่าเริ่มต้นใช้งานครับ เราก็มาติ๊กตรงนี้ครับ เริ่มต้นใช้งาน ใส่ชื่อเพจเข้าไปเลยครับผม ว่าเราจะตั้งชื่อเพจว่าอะไร อันนี้ผมจะตั้งว่าตัว Happiness Mall นะครับ H A P P I N E S S นะครับ แล้วก็ Mall Happiness Mall นะครับ ห้างสรรพสินค้าแห่งความสุขนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่ถัดไปครับผม หมวดหมู่ใดอธิบายเพจนี้ได้ดีที่สุดนะครับ ค้นหาหมวดหมู่นะช้อปปิ้งและค้าปลีก เว็บบล็อกส่วนตัว สินค้าบริการ สุขภาพและความงามนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เนาะ ของผมเนี่ยนะครับ ก็จะน่าจะเป็นตัวของช้อปปิ้งและค้าปลีกนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตัวของถัดไปครับ ต่อมานะครับ คุณต้องการเพิ่มที่อยู่หรือไม่นะครับ ขั้นตอนช่วยให้ผู้คนค้นพบนะครับ ป้อนที่อยู่หรือเมืองนะครับ เราก็ใส่ที่อยู่ได้นะครับ ว่าเราอยู่ที่ไหนเนาะ อยากจะขึ้นมาเองเลยนะครับ ของผมก็อยู่ที่ตัวของตำแหน่งบางใหญ่นนทบุรีนะครับ ที่ตั้งเราอยู่เนาะ เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ บางใหญ่นะฮะ ตรงนี้เลยครับ ถ้าจะพิมพ์ให้ละเอียดเลยนะครับ ก็สามารถใส่ที่อยู่ได้เนาะ ก็อาจจะใส่นะครับใส่ที่อยู่เลยก็ได้ครับ สิบสามทับห้าสิบห้า นะครับ หมู่ สิบเอ็ด ตำบล บางม่วง อำเภอ บางใหญ่ แล้วก็นนทบุรีนะครับ นนทบุรี โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็กด search ได้เลยครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ฉัน ไม่ต้องการเพิ่มที่อยู่ เราใส่เรียบร้อยแล้วเราก็กดถัดไปได้เลย เพิ่มรูปภาพในเพจนี้นะครับ เราก็ใส่รูปโปรไฟล์กับรูปหน้าปกนะ ไปที่โปรไฟล์ก่อน อันนี้คือรูปโปรไฟล์ นะครับ โปรไฟล์ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็บันทึกนะครับ นี่คือโปรไฟล์ของเรา แล้วก็ไปที่ เพิ่มรูปหน้าปกนะครับ ใส่เข้าไปครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็บันทึกครับผม นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าเรียบร้อยครับ อย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ อ่า เนี่ยครับ ขึ้นมาเป็นเพจเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆแบบนี้นี่เอง ตอนนี้เราจะต้องเพิ่มปุ่มนะครับ ตัวของ Messenger เข้าไปเพื่อให้การติดต่อง่ายนะครับ กดปุ่มเพิ่มปุ่มครับ จะมีโทรเลยติดต่อเราส่งข้อความนะฮะ เราให้ลูกค้าส่งข้อความครับ เพราะประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ ส่งข้อความเราก็กดคำว่าสร้างตรงนี้ครับ เราก็จะได้เพจสวยๆของเราขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วการสร้างเพจเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องสร้างผ่านคอมพิวเตอร์ เราจะเซตละเอียดได้มากกว่านะ แต่ตอนนี้เชื่อได้เลยว่าหลายท่านเนี่ยไม่มีตัวคอมพิวเตอร์นะฮะ ตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้ไปก่อนได้ แล้วต่อไปถ้าเรามีรายได้ดี เราซื้อโน้ตบุ๊กซื้อคอมพิวเตอร์เราค่อยไปเซตละเอียดอีกทีก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มโพสต์กันนะครับผม แต่ก่อนโพสต์เนี่ยนะครับ เราต้องไปเอาแคปชั่นก่อนครับ เข้าไปเอาแคปชั่นที่เราเตรียมไว้เนาะ อ่า นี่คือแคปชั่นนะครับ ที่เราเตรียมไว้ที่เราจะโฆษณานะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปที่ตัวของคำว่าโพสต์ครับ เราวางข้อความเราลงมาเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับ ตัวของรูป สินค้าที่เราจะโปรโมทครับผม ดูครับว่ารูปสินค้าเราโปรโมทคือตัวไหนครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นตัวใหม่เนาะ เป็นตัวโอโซนนะครับ ที่เป็นตัวกำจัดเรื่องของเชื้อโควิด แล้วก็ เรื่องของ กำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในห้องนะครับ ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ เราเลือกภาพอย่างเดียวแล้วกันนะ เสร็จแล้วเรากดถัดไปครับ เนี่ยครับ แคปชั่นแล้วภาพแล้วนะฮะ ส่วนเราก็แชร์เข้าไปได้เลยครับ นะฮะ ไปที่ไหนครับ ไปที่ฟีดข่าวครับ แล้วก็แชร์ นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะวิ่งไป ที่ตัวของหน้าฟีดของเรานะครับ เผยแพร่เพจของคุณนะครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ เราก็จะมีเพจสวยๆไว้ใช้งานของเรานะฮะ Happiness Mall ให้ให้พวกเราทำตามได้เลยเนาะ ง่ายๆนะครับ อันนี้เราออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราลงเข้ามาดูใหม่ครับว่า ของเราที่เราตั้งไว้เรียบร้อยยัง เข้าไปที่สามขีดครับ เข้าไปที่เพจเหมือนเดิมครับ เนี่ยฮะ เพจที่เราตั้งไว้ก็มีมากมาย เราก็สามารถที่จะเลือก นำมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยครับ Happiness Mall เห็นไหมครับ เราเข้าไป อ่า เรียบร้อย นะครับ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเราโพสต์ออกไปแล้ว แล้วตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาแชร์ตรงนี้กัน เราจะมาแชร์ลงในกลุ่ม Facebook จะแชร์ไปในสถานที่ต่างๆกัน แต่เราต้องมีเพจก่อนนะ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะกรอกข้อมูลเพจให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ได้ คือใส่อีเมลใส่ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ แต่วิธีการทำแบบนี้ฮะง่ายๆ ให้พวกเราสร้างเพจกันคนละหนึ่งเพจนะครับสำหรับตัวแทนที่เข้ามานะ แล้วต่อไปตัวนี้จะเป็นตัวหาเงินให้เราได้เยอะเลย เพราะจะไปยิงลง เฟซบุ๊กกลุ่มปิดต่างๆได้นะครับ แชร์ไปยัง Facebook ส่วนตัวได้ และต่อไปถ้าเราอยากจะฝึกยิงโฆษณาก็จะใช้เพจตรงนี้ครับในการยิงโฆษณา นะฮะตั้งให้ทุกคนนะครับ ทำเพจคนละหนึ่งเพจแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้ส่งนะครับการบ้านมาให้ที่โค้ชด้วยนะครับว่าเราได้สร้างเพจแล้ว ลองทดลองทำดูครับ พบกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ